ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ New abysstale เรื่องราวบทใหม่ของจักรวาลแห่งเหวลึก ย้อนกลับไปใน chapter แรก หลังจากที่ฟิกซ์ทำการทำลายปุ่มรีเซ็ตและทำให้จักรวาลของ abysstale ดำเนินต่อไป แต่ทว่าในขณะเดียวกันมันก็ได้เกิดผลกระทบ ในช่วงสุดท้ายของ chapter แรก abyss sans เขาได้มุ่งหน้าเข้าไปช่วยเหลือพาเพลัสและอันไดในศึกการต่อสู้กับบุรุษปริศนาคนหนึ่ง โดยมีบทสรุปก็คือ abyss sans นั้นรอดตายมาได้ แต่ทางด้านของอันไดและพาเพลัส อันไดนั้นหายสาบสูญไป ส่วนทางด้านของพาเพลัส เขานั้นยังคงอยู่ในอาการโคม่า โดยที่อัลฟี่ก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลังจากที่ abyss sans นั้นฟื้นขึ้นมา พาเพลัสนั้นเป็นคนพาตัว abyss sans มายังบ้านของอัลฟี่ โดยที่เจ้าตัวเองก็อยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส จนสุดท้ายแล้วก็อยู่ในสภาพอย่างที่เห็น อบิสอัลฟี่ เธอนั้นพยายามรักษาพาเพลัสด้วยทุกวิธีทาง แต่ทว่ามันก็ยังไม่สำเร็จ ส่วนทางด้านของ abyss sans หลังจากที่เจ้าตัวรับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้เจ้าตัวนั้นซึมไปในทันที พร้อมกับครุ่นคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีต ภายในร่างกายของ abyss sans และอบิสพาเพลัส ทั้งสองนั้นเกิดขึ้นมา พร้อมกับพลังบางอย่างที่แตกต่างกับเหล่ามอนสเตอร์คนอื่น สิ่งนั้นเรียกว่าเซลล์ ซึ่งในจักรวาลของ abysstale คำว่าเซลล์ย่อมาจากคำว่า Cellulate Evolutionary Level สารภาพตามตรงว่าแม่งอ่านยากชิบหาย โดยโครงสร้างของ Cellulate Evolutionary Level มันมีโครงสร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่า Symbiotic และพอได้อ่านอยู่สักพักหนึ่งก็ให้ความรู้สึกว่านี่มันวิชาเคมีชีวะชัดๆเลย สรุปง่ายๆก็คือโครงสร้างวิญญาณของ abyss sans และอบิสพาเพลัสพวกเขานั้นไม่ใช่วิญญาณธรรมดา แต่มันคือเซลล์ที่มีชีวิต มีสิ่งที่คล้ายคลึงกับ ดี เอ็น เอ โดยที่พวกมันก็ถูกเติมเต็มไปด้วยสิ่งที่ขาดหาย และแตกต่างจากดวงวิญญาณของมอนสเตอร์ทั่วๆไป ซึ่งมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ abyss sans สามารถสร้างสิ่งที่คล้ายคลึงกับปีกนกขึ้นมา รวมถึงมันสามารถใช้งานได้อย่างอิสระ และอย่างสุดท้ายสิ่งที่วิเศษที่สุดภายในดวงวิญญาณของ abyss sans นั่นก็คือโครงสร้างของมันที่ไม่ใช่รหัสคอมพิวเตอร์ มันแตกต่างกับดวงวิญญาณของ Determination ที่ตัวของพลังปณิธานสามารถควบคุมเส้นเวลาและกาลอวกาศ ด้วยความสามารถของการโหลด save และ reset ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เกิดจากโค้ดของเกม แต่ทว่าทางด้านของวิญญาณที่เรียกว่าเซลล์ มันขับเคลื่อนด้วยรหัสของ ดี เอ็น เอ รวมถึงระบบโครงสร้างที่ซับซ้อนยิ่งกว่าทำให้มันไม่ได้มีความเป็นโค้ดอยู่ภายใน อธิบายแบบสรุปดวงวิญญาณประเภทเซลล์ มันนั้นไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยระบบของโค้ดเกม แต่มีโครงสร้างที่ซับซ้อนเหมือนกับระบบชีวะในโลกจริงทำให้ดวงวิญญาณประเภทเซลล์ไม่สามารถถูกโจมตี ประเภทที่เข้าไปแทรกแซงโค้ดภายในร่างกาย ยกตัวอย่างการรีเซ็ตของฟิกซ์ถ้าหากฟิกทำการรีเซ็ตโลกทั้งใบ โดยทำการลบความทรงจำของเหล่ามอนสเตอร์ทั้งหมด ถ้าเป็นมอนสเตอร์ทั่วไปที่ไม่ได้มีดวงวิญญาณเป็นเซลล์ก็จะถูกลบความทรงจำแต่ทว่าถ้าเป็นดวงวิญญาณประเภทเซลล์ พวกมันนั้นไม่ได้มีโครงสร้างเกี่ยวกับโค้ดทำให้คำสั่งรีเซ็ตมันนั้นไม่ทำงาน ถึงแม้ว่าตัวของ abyss sans และอบิสพาเวลัสจะถูกย้อนเวลากลับไปก็ตาม ทั้งสองคนนั้นก็ยังคงมีความทรงจำของไทม์ไลน์เดิมอยู่ อธิบายแบบเห็นภาพง่ายที่สุดก็คือ ตัวของ abyss sans ที่มีดวงวิญญาณเป็นเซลล์จะไม่สามารถถูกคอสแซนหรือ Fatal Error ทำการแฮ็กดวงวิญญาณได้ เอาเป็นว่าอันนี้คือสั้นที่สุดแล้วอะนะตัดฉากไปยัง abyss sans หลังจากที่เจ้าตัวนั่งครุ่นคิดถึงดวงวิญญาณประเภทเซลล์อยู่นั่นเอง เขานั้นก็ยังคงอยู่เคียงข้างพาเปลัส โดยที่มีอัลฟี่คอยปลอบใจอยู่ข้างๆ พร้อมกับพยายามหาทุกวิถีทางในการรักษาพาเปลัสให้ได้ เนื่องจากร่างกายของพาเปลัสนั้นไม่สามารถใช้เวทมนต์รักษาได้ จึงจำเป็นจะต้องรักษาด้วยวิธีการของมนุษย์ โดยการตามหาธาตุที่ขาดหายไป ซึ่งมันก็ กลับมาอีกครั้งกับวิชาเคมี สิ่งแรกที่ต้องใช้ในการรักษาพาไวรัสก็คือแคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส และสังกะสีและก็คือ zinc นั่นเอง และเมื่ออบิสแซนได้ฟังดังนั้น มันก็ทำให้เจ้าตัวนั้นซึมมากกว่าเดิม ด้วยอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการรักษาด้วยวิธีนี้ มันใช้ได้เฉพาะเหล่ามนุษย์และเหล่าสัตว์ป่า ไม่สามารถใช้กับ monster ได้ ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่ได้ติดอยู่ในโลก Underground อีกต่อไปแล้วก็ตาม แต่ทว่าณตอนนี้มันก็ยากเกินกว่าที่จะหาวิธีรักษาพาไวรัสได้ทำให้มันเหลือตัวเลือกสุดท้ายนั่นก็คือการข้ามมิติ ความคิดของอัลฟี่ เธอนั้นต้องการเดินทางไปยังโลกต่างๆ เพื่อที่จะตามหา material และวัสดุต่างๆ ที่มันนั้นสามารถรักษาพาไวรัสได้นั่นเอง แต่ทว่าในระหว่างที่กำลังเดินเครื่องอยู่นั่นเอง มันก็เกิดเหตุขัดข้องขึ้นมา เครื่องข้ามมิติ มันนั้นได้ย้ายบ้านของอัลฟี่ไปยังอีกมิติหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ใช่มิติของคนอื่นคนไกล นั่นก็คือมิติของเมชาแซน หลังจากที่เหตุการณ์สงบลง abyss sans เขานั้นเป็นห่วงน้องชายของเขาเป็นอย่างมาก ในระหว่างที่อัลฟี่กำลังปลอบใจ abyss sans อยู่นั่นเอง ฉากนั้นก็ตัดไปทางด้านของเมชาแซน โดยที่เขานั้นเดินทางมายังบ้านของอัลฟี่ แต่ทว่ามันไม่ใช่บ้านของอัลฟี่ที่เขานั้นรู้จัก ทั้งอัลฟี่และเมทาทอนที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เมชาแซนผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสับสน เขานั้นกลับมายังสถานที่ที่คล้ายคลึงกับบ้านของเขาเอง แต่ทว่าณตอนนี้มันไม่ใช่บ้านหลังเดิมอีกต่อไป ในระหว่างที่เจ้าตัวกำลังซึมอยู่นั่นเอง ทางด้านของอบิสเจ้าตัวนั้นก็เข้าใจความรู้สึกของเมชาเป็นอย่างดี ความรู้สึกที่สูญเสียสิ่งสำคัญของตัวเองไป หลังจากที่อบิสทำการปลอบใจเมชาแซน ทางด้านของเมชาเจ้าตัวนั้นก็เผลอแสดงดวงวิญญาณของตัวเองขึ้นมา ซึ่งมันก็กลายเป็นฉากจิ้นเล็กๆน้อยๆหลังจากที่เมชานั้นทำใจได้แล้ว เจ้าตัวนั้นก็กำลังจะเดินไปเก็บกระเป๋าของตัวเอง แต่ทว่ากระเป๋าของเขานั้นหายไป พูดได้คำเดียวว่าชิบหายแล้ว เลยทำให้เมชาแซนจำเป็นจะต้องไปอยู่อาศัยในบ้านของพวก abysstale โดยรวมแล้วมันก็คือบ้านที่คุ้นเคยของเมชาแซน โดยในระหว่างที่เมชาแซนอาศัยอยู่ในบ้านของอบิสอัลฟี่ พวกเขานั้นก็ได้ทำการแลกเปลี่ยนเรื่องราวของแต่ละคนสำหรับพวกอัลฟี่ในโลกของเมชาแซนจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับโลกของจักรวาลหลัก และด้วยสาเหตุที่อัลฟี่เป็นคนสร้างเมชาแซนขึ้นมาทำให้บุคลิกของเมชาแซนอาจจะคล้ายคลึงกับเมทาทอนอยู่บ้าง หลังจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของอบิสแซนที่เจ้าตัวกำลังนอนหลับอยู่นั่นเอง เขานั้นก็ได้ฝันถึงบางสิ่งบางอย่างณสถานที่แห่งหนึ่งที่คุ้นเคย พร้อมกับชายปริศนาที่พวกเรานั้นต่างก็รู้กันดีสำหรับตัวตนของอบิสแกสเตอร์ใน New abysstale คาดกันว่าน่าจะมาแทนที่ไกอาในเนื้อเรื่องเก่า โดยมีหน้าที่ในการปกป้องการคงอยู่ของมิติต่างๆ พร้อมกับชี้นำอบิสแซนให้ออกไปเผชิญหน้ากับเหล่าตัวละครที่เกิดจากเรื่องราวด้านลบ ตัดไปทางด้านของอบิสแซนณตอนนี้เขานั้นสังเกตถึงบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายคลึงกับดวงวิญญาณของเมชาแซน พร้อมกับตัวหนังสือ Error ที่ปรากฏอยู่ด้านข้าง พอเห็นแบบนี้แล้วเรานั้นก็รู้ได้ทันทีแม่งคือ Error sans อย่างแน่นอน หลังจากนั้นก็ได้มีกระเป๋าสีดำปรากฏขึ้นมากลางห้องของอบิสแซน ซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ทันที ไม่ต้องถามเลยว่าใครกันแน่เป็นคนส่งมันมาแกสเตอร์อย่างแน่นอน โดยทางด้านของอบิสแซนเจ้าตัวก็ได้ทำการตรวจเช็คกระเป๋าใบนั้น และได้พบกับหนังสือบันทึกแห่ง Alternative Universe และด้วยสิ่งนี้มันทำให้อบิสแซนรีบอ่านมัน พร้อมกับได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของ Error sans ตัวตนที่เปรียบเสมือนกับผู้ทำลาย และมีเส้นด้ายสีน้ำเงินที่เปรียบเสมือนอาวุธของเขาเอง เมื่ออบิสรู้เช่นนั้น มันก็ทำให้เขานั้นสังหรณ์ใจแปลกๆ เหมือนกับว่ากำลังจะมีเรื่องเลวร้ายนั้นเกิดขึ้น โดยในตลอดทั้งคืน abyss sans เขานั้นก็ได้ทำการศึกษาการมีอยู่ของ Alternative Universe ต่างๆ โดยที่มีอัลฟี่อยู่ด้วยเช่นกัน และด้วยหนังสือที่บันทึกถึงการมีอยู่ของจักรวาลต่างๆ มันก็ทำให้อัลฟี่เกิดสนใจในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของเมชาแซนที่เจ้าตัวกำลังจะเอาขยะไปทิ้ง โดยในจังหวะนั้นเองเขานั้นก็ได้พบกับกระเป๋าสำคัญของเขาที่หายไป โดยที่เจ้าตัวก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากว่า ใครกันที่เป็นคนเอากระเป๋าของเขานั้นไปทิ้ง และคำตอบมันนั้นก็อยู่ไม่ไกล ตัวตนแห่งความผิดพลาด Error sans เขานั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในทันที พร้อมกับเข้าโจมตีใส่เมชาแซน ส่วนทางด้านของเมชาเจ้าตัวนั้นก็พยายามใช้พลังของตัวเองในการปัดป้องการโจมตี แต่ทว่าเขานั้นแข็งแกร่งไม่พอทำให้ถูก Error sans นั้นจับตัวเอาไว้ได้ ก่อนที่สุดท้ายทางด้านของ abyss sans ที่มีลางสังหรณ์ไม่ดีตั้งแต่แรกก็ได้ออกตามหาเมชาแซน จนกระทั่งเขานั้นก็พบว่าเมชานั้นกำลังถูกลากตัวไปยังอีกมิติหนึ่งทำให้ abyss sans รีบเข้าไปช่วยในทันที และก่อนที่เขานั้นจะไปก็ได้บอกกับอัลฟี่ไปว่าช่วยดูแลน้องชายของเขาทีส่วนทางด้านของเมชาเจ้าตัวก็ขอร้องให้อัลฟี่ไม่ต้องตามมาด้วยเช่นกัน เนื่องจากมันนั้นอันตรายเกินไป และแล้วก็จบเรื่องราวของ chapter ที่ สอง ใน chapter หน้า มันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของ abyss sans ที่สามารถต่อต้านการแฮกโค้ดของ error sans ได้ จึงทำให้ตัวละครของ abyss sans มีความสามารถในการต่อต้านตัวละครที่ใช้พลังของ bug ต่างๆ ได้นั่นเอง ในเมื่อผู้แต่งปูทางมาขนาดนี้แล้ว มีความเป็นไปได้ที่ว่า abyss sans นี่แหละคือตัวละครที่สามารถต่อต้านพลังของพวก สี่ศูนย์สี่ ได้ เฮ้อ error สี่ศูนย์สี่ มีพลังของ God Ray ที่สามารถมองเห็นโค้ดของชาวบ้านได้อย่างนั้นเลย เสียใจด้วยล่ะ โครงสร้างของ abyss sans ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโค้ด เพราะฉะนั้นแล้วบอกได้คำเดียวว่าเปล่าประโยชน์ และเรื่องสุดท้ายก็คือ abyss sans เองก็มีร่างพิเศษด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวของเขาในอนาคต หรือแม้แต่ร่างที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของเซลล์ ไม่ว่าอย่างไรถ้าหาก abyss sans นั้นปะทะกับ error สี่ศูนย์สี่ จริงๆ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะฆ่ากันไม่ตาย ถ้าถามว่าทำไมนั่นก็เพราะว่าแรงอวยของคนอ่านนั่นแหละ อย่างไรก็ตาม ก็หวังว่าภายใน map เกม Roblox มันจะเอา abyss sans เข้าไปในเกมเร็วๆอะนะ เอาล่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play.